สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอก ดุลวิทย์นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลท่าตะคออำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมจะพามาดูโฉนดคุดแดงในเนื้อที่ 3 งานเป็นที่เปล่านะครับขายยกแปลงอยู่ที่ 450,000 บาทนะครับ แปลงนี้อยู่ ท้ายหมู่บ้านท่าตะคอนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะบอกเส้นทางที่จะมานะครับเส้นที่จะมาจากกรุงเทพก็คือเข้าได้เส้นเดียวแหละครับเนี่ยเส้นนี้เลยที่อยู่ต่อหน้าผมเนี่ยนะครับห่างจากกรุงเทพ94 กิโลห่างจากอำเภอท่าม่วงประมาณ 8 กิโลนะครับห่างจาก SCG วังศาลาที่เขาทำ เกี่ยวกับพวกโรงงานกระดาษนะครับ SCG วังศาลานะ6 กิโลเองความเจริญน่ะห่างจากตรงนี้ประมาณ6 กิโลเพราะตรงนั้นน่ะมันมีความเจริญ ค่อนข้างจะเยอะครับเพราะว่ามันใกล้โรงงาน SCG นะครับโรงงานกระดาษห่างจากแปลงนั้นน่ะ6 กิโลแล้วส่วนเป็นทางแบบนี้นะครับเรียบริมคลองไอ้ซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็นคลองเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูว่ามันเป็นคลองอะไรมันเป็นคลองชลประทานนะครับทางนี้เป็นทางเลียบคลองเข้ามาในที่ดินนะครับ ประมาณสักเป็น1 กิโลครับที่จะเป็นทางแบบนี้นะครับ
นานครับนานครับนาน
เป็นแบบนี้เลยนะครับส่วนที่เห็นตรงโน้นน่ะเป็นบ้านคนนะครับเป็นเพื่อนบ้าน 3-4 หลังอยู่หน้าที่ดินเรานะครับแล้วที่ดินเราน่ะห่างจากบ้านตรงนั้นน่ะประมาณสัก100 เมตรได้ครับนะครับตรงที่อยู่หน้ากล้องเนี่ยเดินเข้ามาเนี่ยนะไฟฟ้าประปามาหยุดตรงนั้นนะครับไฟไหลทางก็หยุดอยู่ตรงนั้นนะครับน่ะอยู่ตรงนั้นเลยนะครับอ่ะ ปื๊ดเข้ามาเดี๋ยวผมจะให้ดูแปลงที่ดินเราเนี่ยครับแปลงที่ดินเราอยู่ตรงนี้นะครับนี่ที่โล่งๆอย่างเงี้ยเลยครับวิ่งตามถนนคดเคี้ยวไปอย่างเงี้ยแบบนี้เลยครับนะ เนี่ยครับจุดเริ่มต้นของที่ดินเราอ่ะ เริ่มจากตรงนี้ครับ นี่ นะครับ โฉนดคุดแดงครับ มันก็จะมีหมายเลขอยู่เนี่ยครับอ่ะด้านซ้ายมือของที่ดินเราเนี่ยไปถึงธงนู่นน่ะที่ติดกับแปลงนานะครับเนี่ยซ้ายมือเนี่ยนะ มันอยู่ที่นะ ความยาวจะอยู่ที่45นะครับวิ่งตามถนนไปเนี่ยประมาณ55นะครับแล้วส่วนตัดใกล้คลองตรงนั้นจะมีคลองอีกนะถึงต้นไม้นะตัดตรงนั้นนะครับประมาณ15ด้านหลังก็จะประมาณ50นะครับส่วนทิศนะครับถ้าเราหันหน้าก็ที่แบบนี้อากาศดีๆอย่างนี้นะครับทิศใต้จะอยู่นู่นเลยแปลงนานะครับซ้ายมือจะเป็นทิศตะวันออกส่วนทิศเหนือจะอยู่บนทางเนี่ยครับแปลงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับแปลงนี้นะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อนะครับอ่ะดูบรรยากาศดูรอบข้างนะครับ เป็นอย่างนี้อ่ะติดบ้านคนอย่างนั้นนะครับดึงมันนิดเดียวเอง100 เมตรนะครับไฟฟ้าประปานะครับเดี๋ยวผมจะพามาดู เมื่อกี้ผมบอกว่าเนี่ยเป็นทาง ริมโคกรมชลประทานนะครับอ่ะส่วนคลองของกรม ชลประทานจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นคลองดินเนี่ยครับน้ำไม่แห้งครับมันส่งมาจากท่าม่วงเขื่อนแม่นาเขื่อนอะไรนะ เขื่อน เขื่อนแม่กลองนะครับ ผ่านที่ดินเราด้วยหน้าที่ดินเราจะประมาณนั้นนะครับมันจะรกๆหน่อย และส่วนทางเนี่ยมันก็จะวิ่งข้างกรมชลประทานเขาเป็นอะไรนะไหลทางของกรมชลประทานนะครับที่ดินก็จะติดไหลทางแบบนี้เลยกว้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะ ทำให้เฉพาะทางรถวิ่งประมาณนี้เองนะครับเนี่ย ความกว้างของเนื้อที่ของกรมชลประทานก็กว้างนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ วันนี้รู้สึกจะพูดติดติดติดขัดขัดหน่อยขอโทษด้วยนะครับมันจะโค้งตามถนนนะครับหน้าที่ดินแปลงนี้นะครับมันก็จะมาปื๊ดแบบนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดู ให้ดูบรรยากาศรอบข้างก่อนนะครับ3 งานนะครับแปลงเล็กๆไม่ใหญ่มากนะครับ ดูบรรยากาศรอบข้างนะ นี่ครับ ของอำเภอท่าม่วงครับแปลงนี้ พอเดินมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเจอแปลงนาอยู่ข้าง แปลงที่ดินแบบนี้ครับนี่ นะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยที่ดินเราก็จะคดเคี้ยวตามทางไปเนี่ยครับ เนี่ยก็ประมาณนี้ครับ นะไปถึงต้นไม้ใหญ่ตรงนู้นน่ะจุดที่ผมชี้เริ่มต้นนะครับมันก็จะสวิงตาม ขอบเขตหญ้าแห้งๆนะครับของเราเนี่ยแปลงนี้นะครับมันก็จะเป็นรอยไถแปรแบบนี้นะครับเนี่ยมาชนรั้วลวดหนามแล้วก็วิ่งกลับมาตรงนี้ ปั๊บมานี่มาถึงเขตตรงนี้ครับแล้วก็ยิงยาวมาถึงถนนเนี่ยนะครับ ส่วนทางขวามือนะครับ นี่ ก็จะเป็นระบบคลองชลประทานอีกคลองที่ วิ่งเข้าไปในที่ไร่ที่นาเนี่ยนะครับ ให้ดูข้างแปลงที่ดินเรา นู่นไร่อ้อยของเพื่อนบ้านนะครับส่วนแปลงนาเนี่ยมันก็จะติดคลองของเรากั้นด้วยคลองแล้วก็จะเป็นแปลงของเราทันทีปึ๊ดมาตรงนั้นนะครับ ประมาณนี้ครับผม ส่วนมองไกลๆนู่นผมบอกแนะนำอีกนิดนึง นู่นครับน่าจะเป็นฟาร์มไก่เป็นฟาร์มเล็กๆนะครับนั่นน่ะ มันก็ สัก 2-3 กิโลได้ครับที่เห็นอย่างเงี้ยนะครับมองเห็นภูเขาไกลๆด้วยแปลงนี้นะครับ บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งแบบนี้เลยครับผมแปลงนี้ สนใจก็ลองทักเข้ามาหาผมนะครับ 061-478-2939 หรือ ID Line ผมก็ 061-478-2939 นะครับเดี๋ยวผมให้ดูระบบคลองชลประทานอีกรอบนึง ที่มันอยู่ข้างแปลงที่ดินเรา ไม่มีแห้งนะครับเนี่ย ยาวเลยครับ ระบบส่งน้ำของเขาอะครับ เราสามารถดึงน้ำ ลอดใต้ เพื่อที่จะเข้าแปลงที่ดินเราได้นะครับส่วนตรงนี้ก็เป็น ระบบชลประทานของเขาอะที่ไหลมาจากแปลงนาต่างๆมันจะไหลเข้าท่อเนี่ยลงที่คลองชลประทานของเรานะครับ ก็ประมาณนี้ครับแปลงนี้ครับ โอเค ผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ